กล้าพูดได้เลยว่านี่คือไดร์เป่าผมที่ซื้อมาคุ้มสุดแห่งปีแล้วครับ กับไดร์เป่าผม yoole S ที่มียอดขายมากกว่าแสนตัว โดยเฉพาะสีชมพูนี่ขายดีสุดเลยครับ ในกล่องก็จะมีถุงผ้าเก็บไดร์เป่าผมมาให้ครับ ใบใหญ่เก็บได้พอดีครับ แล้วก็จะมีหัวไดร์เป่าผมที่เป็นแม่เหล็กครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวไดร์เป่าผมครับ อันนี้คือรู้สึกพรีเมียมมากๆครับ ครั้งแรกที่แกะตัวไดร์นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนไดร์ตัวละหมื่นเลยครับ ซึ่งไดร์เป่าผม yoole รุ่น S ตัวนี้นะครับ จะมีหลายสีให้เลือกลองกดดูในตะกร้าเลยครับ ซึ่ง yoole S ตัวนี้นะครับสามารถปรับแรงลมได้ สอง ระดับ และโหมดเป่าลมที่มีมาให้อีกถึง สี่ โหมดเลยครับ และความปังของ yoole S ตัวนี้นะครับ ตัวเขาจะช่วยลดไฟฟ้าสถิตในเส้นผม ช่วยให้ผมเรียบตรงมีน้ำหนัก และมีระบบพลาสมาทำให้ผมไม่ชี้ฟูด้วยครับ ส่วนโหมดลมที่เป็นแสงวนของเขานะครับ จะเป็นการวนอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น โหมดสีฟ้าจะเป็นลมเย็นครับ ส่วนโหมดไฟสีส้มจะเป็นลมอุ่น และโหมดไฟสีแดงจะเป็นลมร้อนครับ ซึ่งไอตัวไดร์เป่าผมนี่ลมแรงมากจริงๆครับ และเหตุผลที่ต้องซื้อไดร์เป่าผมตัวนี้นะครับ มันเป่าผมแค่ สองถึงสาม นาทีก็แห้งแล้วครับ ใช้เสร็จก็เก็บใส่ถุงที่เขาให้มาได้เลยครับ เป็นของดีที่ท้าให้ลองเลยครับ พิกัดที่ตะกร้าเลยนะครับ